ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับเป็นบีบีกันระบบอัดลมสปริงชักยิงเทนัสนะฮะจากค่าย Tokyo Marui นั่นเองนะครับผมนี่นะหน้ากล่องเขาเป็น CZ75 นะครับผมหน้ากล่องแบบนี้เลยแล้วก็ตัวปืนนะครับในกล่องก็จะเหมือนกับหน้ากล่องเลยนะฮะในกล่องจะมีตัวปืนนะครับมีกระสุนนะครับแถมไปให้100นัดแล้วก็แมกกาซีนแบบนี้กับคู่มือนั่นเอง ดูตัวปืนกันให้ชัดๆเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับงานญี่ปุ่นก็จะต้องเป็นวัสดุนะครับจะเป็น ABS นะครับไม่สามารถทำจากโลหะได้นะฮะนี่เป็น ABS หรือว่าพลาสติกเกรดเหนียวนั่นเอง marking ก็จะเป็น marking ร่องลึกนะครับ75แบบนี้เข้าไปแล้วก็ขนาดกระสุนในปืนจริงนะครับ9พารานั่นเอง Made in Japan นะครับ marking ของเขาตรงนี้ด้าม grip ของเขาก็จะมีลาย checker กันลื่นมาให้สวยงามนะครับมีระบุไว้นะครับว่ามี hop up นั่นเองนะครับก็คือ hop up แบบ fixed hop นั่นเองของปืนอัดลมรุ่นนี้นะตัวปืนงานสวยมากนะครับจะได้ marking ครบเลยเนี่ย marking ร่องลึกนะ Made in Japan ต่างๆนะ ฝั่งนี้นะฮะลำกล้องจะเป็นสีเงินนะครับผมขออนุญาตนำตัวจุก safety ออกก่อนนะครับลำกล้องเป็นสีเงินฝั่งนี้แล้วก็จุดเด่นของตัว CZ นะครับก็คือตัว frame นะครับจะอมในส่วนของสไลด์นั่นเองจึงทำให้เวลาขึ้นลำนะครับอาจจะรู้สึกว่ายากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่ถนัดแต่ว่าฝึกไปก็จะถนัดเองนะครับตัวไกก็จะเป็นสีเงินเช่นกันนะครับทำออกแบบมาได้สมจริงด้านหลังตัวนี้นะฮะเป็นสีเงินนะตรงนกสับนะครับก็ใช้งานได้จริงนะครับนกสับของเขาใช้งานได้จริงมีระบบ safety มาให้นะครับ safety ขึ้นไปแบบนี้นะ กดไกนะครับนกสับไม่ทำงานนะเอา safe ลงนะครับผมมันจะมีจุด indicator สีแดงแบบนี้โผล่ขึ้นมาแล้วก็เหนี่ยวไกนกสับทำงานนะครับศูนย์เล็งหน้าหลังมีมาให้นะครับแบบนี้เลยรุ่นนี้ก็มีจุดเด่นนะครับก็คือตรงช่องคัดปลอกนะครับเปิดนะนี่ ขึ้นลำนะครับนี่โชว์ในส่วนของช่องคัดปลอกสวยงามนะครับลำกล้องก็จะเป็นสีเงินแบบนี้นะสวยมากแล้วก็ที่สำคัญนะครับลำกล้องครับนี่เห็นไหมเป็นทองเหลืองยาวมาจนสุดปลายของลำกล้องเลยนะฮะเหนี่ยวไกทิ้งเสียงดังนะครับผม แมกกาซีนก็ให้มาขนาดใหญ่นะฮะแนะนำนะครับเวลาจะบรรจุกระสุนนะแนะนำใช้ speed loader ดีกว่าเพราะว่าแมกกาซีนของเขาออกแบบมาให้ speed loader จุกแบบนี้นะครับถ้าเราใช้กดมันก็จะยากหน่อยเพราะว่าข้างในกระสุนจะค่อนข้างเยอะนะสำหรับรุ่นนี้ปั๊มจาก speed loader มันจะง่ายกว่านั่นเองนะฮะใช้เป็นกระสุนแบบนี้นะครับกระสุนลูกบีบีกันมาตรฐานนะครับ6มิลแบบนี้ลูกเซรามิกนะครับผมก็สามารถใช้ได้หลายน้ำหนักเลยนะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ถ้าใครอยากจะไปยิงลูกแก้วใช้ได้นะครับยิงขวดแก้วเนี่ยใช้ลูกแก้วของ Golden Ball นะครับบีบีกัน6มิลเช่นกันนะก็สามารถยิงขวดแตกได้นะครับรุ่นนี้มีความแรงอยู่ที่ประมาณ200กว่าๆเลยนะฮะก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยสำหรับงานญี่ปุ่นนั่นเองเวลาทำความสะอาดก็จะใช้เป็นแส้นะครับในการขัดถูปืนพร้อมกับใช้ซิลิโคนนะครับในการฉีดพวกดูแลฟื้นฟูลูกยางต่างๆนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูภาพประกอบกันเลยครับผม ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ